ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาค้นหาแอปพลิเคชันนะครับที่กินแบตนะครับแอปพลิเคชันบางตัวนะครับเราอาจจะ ไม่ได้ใช้นะครับแต่มันกินแบตอยู่ นะครับกินแบตอยู่ก็คือทำงานบนพื้นหลังของเราอยู่ตลอดเวลานะครับแอปบางแอปนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งาน ก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วเราจะตรวจเช็คแอปพวกนั้นได้อย่างไรนะครับให้เพื่อนๆ กดเข้าไปที่เมนูตั้งค่าก่อนเลยนะครับพอเรามาที่เมนูตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนเลื่อนไปหาคำว่าแบตเตอรี่นะครับคำว่าแบตเตอรี่นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนมองหา เนี่ยนะครับอัตราการใช้งานแบตเตอรี่เห็นไหมครับให้เรามาดูจุดตรงนี้นะครับจุดเล็กๆเนี่ยนะครับกดไปนะครับ ให้เรามากดที่คำว่าการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเรียงจากแอปที่กินแบตมากไปหาน้อยนะครับ เราก็ดูเลยนะครับว่าแอปไหนนะครับที่เราไม่ได้ใช้มีหรือไม่ นะครับถ้ามีแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้ให้กดที่แอปนั้นนะครับ แล้วทำการ ปิดตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับหรือเราจะลบแอปนั้นออกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้ามีแอปแปลกปลอมก็ให้ลบออกนะครับเพราะว่าการที่แอปแอบกินแบตนั้นนะครับจะทำให้แบตแบตเตอรี่ของเราหมดเร็วนะพอหมดเร็วก็ต้องชาร์จบ่อยนะครับทำให้แบตของเราเสื่อมง่ายนั่นเองนะครับเหลือไว้เฉพาะแอปที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆจะดีสักกว่า นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ เจอแอปแล้วนะครับก็ให้ทำการลบออกได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ